เมนูโยเกิร์ตสุขภาพที่ไม่ได้ใช้แอปเสียง ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนอะไรทั้งสิ้น นี่คือเสียงผมเอง เรื่องก็มีอยู่ว่า พอดีอยากกินเค้กแล้วโยเกิร์ตมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง มันเลยไม่พอ เลยต้องทำโยเกิร์ตเพิ่มขึ้นมา นี่ไง ใช้โยเกิร์ตเป็นหัวเชื้อที่เหลือผสมกับนมอุ่นๆ ได้แล้วก็กว่าจะได้กิน ใช้เวลาประมาณ สิบแปด ชั่วโมง ทำเที่ยงอีกวันหนึ่ง เช้าของอีกวันหนึ่งกว่าจะได้กิน เป็นนมสดจืดและโยเกิร์ตจืดที่ได้มา ผสมเค้กกันต่อ ใช้แป้งอัลมอนด์ผงโปรตีน ผงช็อกโกแลต dark ร้อยเปอร์เซ็นต์ไข่ไก่ใส่ไปอีกหนึ่งฟองตามด้วยนมอัลมอนด์สองช้อนโต๊ะแล้วคนให้เข้ากันได้เลย ตามด้วยเม็ดดาร์กช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์รสชาติมันก็จะออกขมๆหน่อยนะ แล้วก็นำไปใส่ในหม้ออบได้เลย ใช้อุณหภูมิทั้งไฟบนและไฟล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาที และมันก็ได้แล้วนี่ไง กลิ่นนี่หอมออกมาถึงจมูกของผมเลย ใช้ผ้ารองสักหน่อยมันร้อน ได้แล้วเห็นไหมครับทุกคน มันก็จะฟูสวยงาม จากนั้นก็ตักโยเกิร์ตที่ทำขึ้นมาตั้งวันหนึ่ง รอมาตั้งนาน นำไปใส่ได้เลย หนึ่งวันกว่าจะได้กิน วันนี้ได้กินสมใจอยากแล้ว เราจะเพิ่มความสวยงามด้วยการโรยผงโกโก้ลงไป นี่ไง เมื่อโรยแล้วน่ากินกันไหม มันก็จะออกหน้าตาเป็นแบบนี้เลย มาตักกินกันดีกว่า โอ้ย มันเอาไม่ออก เพราะว่ามันร้อน พยายามใช้มือจับแต่ลืมไปว่ามันร้อน นี่ไง สุดท้ายก็ได้มา หน้าตานี่น่ากินไหม อยากจะบอกว่าเป็นเมนูง่ายๆ สุขภาพดีมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะ